มาครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนผักซอย3นะครับ เยื้องๆกับโรงเรียนวรรัตน์ศึกษานะครับ เราจะมาดูร้านโจ๊กตาแก่กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะครับผม อันนี้ป้าเจ้าของร้านนะฮะ ป้าอันนี้ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ประมาณ6:30แหละ
ถึงกี่โมงฮะ
10:30
ครับ ร้านเปิดทุกวันปะครับผม
ทุกวันเปิดทุกวันนอกจากมีธุระก็หยุด
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
16 ปีกว่า
ครับ ร้านนี้ขายดีมากนะฮะ โจ๊กอร่อยนะครับผม อันนี้เขาทำหม้อต่อหม้อเลยนะฮะ คนกินเพียบเลยนะครับ
เองคนเดียวคนกินเรียบเลย เออเขาพูดเอง อันนี้ใครอ่ะฟ้าเหรอ
มาครับ วันนี้นะครับ โจ๊กตาแก่สวนผักซอย3นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ นี่นะครับ หน้าตาโจ๊กนะครับผม มีซื้อต้นปลาตั้งโขมาเพิ่มด้วยนะฮะ กินกับคู่กับปลาตั้งโขนี่อร่อยมากเลยนะครับผม ไข่นี่ยางมะตูมเลยนะครับ โจ๊กนี่ไม่หนืดไม่ข้นจนเกินไปนะครับกำลังดีนะครับ รสชาตินี่กลมกล่อมนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ลุยครับพี่น้อง อร่อยมากครับ หอมพริกไทยนะครับผม กินคู่กับปลาท่องโกะนะครับ หมูครับ หมูนี่เด้งๆเลยนะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง